เหลือแค่นี้ไม่มีแล้วแห้งหมดแล้ว <laughs> แห้งแห้งหมดแล้วนะคะหมดจริงๆนะเพราะว่าไม่รู้เพราะแห้งเพราะอะไรเนาะนะสะพานเมื่อก่อนนี้น้ำจะเยอะนะใช่ไหมนะคะ ตรงนู้นนะ เห็นไหม ฝั่งนู้นก็บนเกาะที่เขาทำแม่น้ำแห้งหมดแล้วนะ ก็ พามาดูนิดนึงเนาะ เนี่ยมีแค่นี้เองแม่น้ำเราแห้งแห้งหมด ก็ฝนตกนะฝนตกแต่น้ำไม่มีเนาะเพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกัน นี่จะพาไปเนาะ พาเมนูต่างๆนะคะช่วงเย็นของเราก็พามาดูนิดนึงค่ะนะคะ <laughs> นะคะก็ในแค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะน้ำ เพราะว่ามาดูบรรยากาศ สวยๆกันนะ นะคะช่วง ช่วงเวลานี้เนาะนะคะ ช่วงเย็นของเรานะคะแม่น้ำ <laughs> นะคะก็นี่นะคะก็จะนี่เห็นไหมมันเหลือแค่นี้นะคะมันนะคะน้องก็ไปแล้วนะพามาดูบรรยากาศช่วงยามเย็นของที่บ้านนะ นะคะมันนะคะน้องก็ไปแล้วนะพามาดูบรรยากาศช่วงยามเย็นของที่บ้านนะมาดูบรรยากาศ สวยๆกันนะ นะคะช่วง ช่วงเวลานี้เนาะนะคะ ช่วงเย็นของเรานะคะแม่น้ำก็จะยาวไปถึงนู่น ตอนนี้แห้งแห้งจริงๆเย็นของเราเท่านั้นเองนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ไม้ไผ่บรรยากาศ เนาะสวยวิวทิวทัศน์เนาะพี่ๆเนาะ นะคะ ธรรมชาติอันล้วนๆนะคะ พามาดูตรงที่น้องเคยไปบนนี้ อันนั้นคือเราจะข้ามฟากเวลาเราแบบค่ะ แล้วน้อง แม่น้ำของเราก็เหลือเท่านี้นะคะนะเท่านี้นะ <laughs> ก็จะเหลือประมาณนี้ก็จะยาวไปถึงนู่น ตอนนี้แห้งแห้งจริงๆนะคะ ก็ไม่ไม่มีอะไรละนะคะก็จะมีแค่ทรายน้ำนิดหน่อย <laughs> นะคะก็นี่นะคะก็จะนี่เห็นไหมมันเหลือแค่นี้ ตอนนั้นที่น้ำเยอะๆนะเราก็จะมาเล่นตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็ไม่เหลือละนะคะก็น้ำแห้ง ตรงนั้นเขาก็จะปลูกพวกอ่าถั่วลิสงสะพานเมื่อก่อนนี้น้ำจะเยอะนะใช่ไหมนะคะ ตรงนู้นนะ เห็นไหม ฝั่งนู้นก็บนเกาะที่เขาทำ <laughs> เมื่อก่อนก็จะมาเล่นน้ำแถวนี้เนาะตอนเย็นของเราเท่านั้นเองนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ไม้ไผ่บรรยากาศ เนาะสวยวิวทิวทัศน์เนาะพี่ๆเนาะ นะคะช่วงเย็นของเราก็พามาดูนิดนึงค่ะนะคะ <laughs> นะคะก็ในแค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะน้ำ เพราะว่าเย็นของเราเท่านั้นเองนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ไม้ไผ่บรรยากาศ เนาะสวยวิวทิวทัศน์เนาะพี่ๆเนาะนะคะตอนนั้นที่น้ำเยอะๆนะเราก็จะมาเล่นตรงนี้แต่ตอนนี้ก็ไม่เหลือละนะคะก็น้ำแห้งตรงนั้นเขาก็จะปลูกพวกอ่าถั่วลิสงนะช่วงเย็นของเราก็พามาดูนิดนึงค่ะนะคะ <laughs> นะคะก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะน้ำเพราะว่านะคะปลูกถั่วลิสงฟักทองถั่วดำถั่วเขียวนะคะเขาก็จะเป็นเกษตรนะคะตรงข้างบนข้างบนเราก็จะมี <laughs> เมื่อก่อนก็จะมาเล่นน้ำแถวนี้เนาะตอนไม่มีน้ำก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ <coughs> พามาดูนิดๆหน่อยๆช่วงยามนะคะมันนะคะน้องก็ไปแล้วนะพามาดูบรรยากาศช่วงยามเย็นของที่บ้านนะก็ฝนตกนะฝนตกแต่น้ำไม่มีเนาะเพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกันนี่จะพาไปเนาะพาไปดูต่างๆนะคะเท่านั้นเองเนาะนะคะสวยๆงามๆยามเย็นของเราตรงนี้นะคะพานะคะมันนะคะน้องก็ไปแล้วนะพามาดูบรรยากาศช่วงยามเย็นของที่บ้านนะเกษตรนะคะพามาดูบรรยากาศรอบๆ <coughs> หลังบ้านนะนะหลังเมื่อก่อนนี้เห็นไหมแม่น้ำค่ะน้องแม่น้ำของเราก็เหลือเท่านี้นะคะนะเท่านี้นะ <laughs> ก็จะเหลือประมาณนี้เกษตรนะคะพามาดูบรรยากาศรอบๆ <coughs> หลังบ้านนะนะหลังเมื่อก่อนนี้เห็นไหมแม่น้ำเกษตรนะคะพามาดูบรรยากาศรอบๆ <coughs> หลังบ้านนะนะหลังเมื่อก่อนนี้เห็นไหมแม่น้ำวันนี้พามาดูแม่น้ำแม่น้ำหลังบ้านเราแห้งหมดแล้ว นะคะแห้งไม่มีอะไรแล้วเนาะแห้งหมดก็จะได้ยินเสียงเย็นของเราเท่านั้นเองนะจ๊ะตรงนี้ก็ไม้ไผ่บรรยากาศเนาะสวยวิวทิวทัศน์เนาะพี่ๆเนาะนะคะนะคะมันนะคะน้องก็ไปแล้วนะพามาดูบรรยากาศช่วงยามเย็นของที่บ้านนะมาดูบรรยากาศอ่าสวยๆกันนะนะคะช่วงอ่าช่วงเวลานี้เนาะนะคะช่วงเย็นของเรานะคะแม่น้ำมาดูบรรยากาศอ่าสวยๆกันนะนะคะช่วงอ่าช่วงเวลานี้เนาะนะคะช่วงเย็นของเรานะคะแม่น้ำค่ะน้องแม่น้ำของเราก็เหลือเท่านี้นะคะนะเท่านี้นะ <laughs> ก็จะเหลือประมาณนี้ <laughs> เมื่อก่อนก็จะมาเล่นน้ำแถวนี้เนาะตอนเย็นของเราเท่านั้นเองนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ไม้ไผ่บรรยากาศ เนาะสวยวิวทิวทัศน์เนาะพี่ๆเนาะ นะคะช่วงเย็นของเราก็พามาดูนิดนึงค่ะนะคะ <laughs> นะคะก็ในแค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะน้ำ เพราะว่าเหลือแค่นี้ไม่มีแล้วแห้งหมดแล้ว <laughs> แห้งแห้งหมดแล้วนะคะหมดจริงๆนะเพราะว่าไม่รู้เพราะแห้งเพราะอะไรเนาะนะคะพวกถั่วลิสงฟักทองถั่วดำถั่วเขียวนะคะเขาก็จะเป็นเกษตรนะคะตรงข้างบน ข้างบนเราก็จะมี วันนี้พามาดูแม่น้ำแม่น้ำหลังบ้านเราแห้งหมดแล้ว นะคะแห้งไม่มีอะไรแล้วเนาะแห้งหมดก็จะได้ยินเสียงค่ะ แล้วน้อง แม่น้ำของเราก็เหลือเท่านี้นะคะนะเท่านี้นะ <laughs> ก็จะเหลือประมาณนี้ <laughs> นะคะก็นี่นะคะก็จะนี่เห็นไหมมันเหลือแค่นี้ช่วงเย็นของเราก็พามาดูนิดนึงค่ะนะคะ <laughs> นะคะก็ในแค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะน้ำ เพราะว่านะคะ ก็ไม่ไม่มีอะไรละนะคะก็จะมีแค่ทรายน้ำนิดหน่อยมาดูบรรยากาศ สวยๆกันนะ นะคะช่วง ช่วงเวลานี้เนาะนะคะ ช่วงเย็นของเรานะคะแม่น้ำเกษตร นะคะ พามาดูบรรยากาศรอบๆ หลังบ้านนะนะหลังเมื่อก่อนนี้เห็นไหมแม่น้ำ <laughs> นะคะก็นี่นะคะก็จะนี่เห็นไหมมันเหลือแค่นี้นะคะมันนะคะน้องก็ไปแล้วนะพามาดูบรรยากาศช่วงยามเย็นของที่บ้านนะ ไม่มีน้ำก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ <coughs> พามาดูนิดๆหน่อยๆช่วงยาม ยามค่ะ แล้วน้อง แม่น้ำของเราก็เหลือเท่านี้นะคะนะเท่านี้นะ <laughs> ก็จะเหลือประมาณนี้แม่น้ำแห้งหมดแล้วนะ ก็ พามาดูนิดนึงเนาะ เนี่ยมีแค่นี้เองแม่น้ำเราแห้งแห้งหมดช่วงเย็นของเราก็พามาดูนิดนึงค่ะนะคะ <laughs> นะคะก็ ในแค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะน้ำ เพราะว่า วันนี้พามาดูแม่น้ำแม่น้ำหลังบ้านเราแห้งหมดแล้ว นะคะแห้งไม่มีอะไรแล้วเนาะแห้งหมดก็จะได้ยินเสียง ไม่มีน้ำก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ <coughs> พามาดูนิดๆหน่อยๆช่วงยาม ยาม ไม่มีน้ำก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ <coughs> พามาดูนิดๆหน่อยๆช่วงยาม ยาม ไม่มีน้ำก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ <coughs> พามาดูนิดๆหน่อยๆช่วงยาม ยามก็จะยาวไปถึงนู่น ตอนนี้แห้งแห้งจริงๆช่วงเย็นของเราก็พามาดูนิดนึงค่ะนะคะ <laughs> นะคะก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะน้ำ เพราะว่าเหลือแค่นี้ไม่มีแล้วแห้งหมดแล้ว <laughs> แห้งแห้งหมดแล้วนะคะหมดจริงๆนะเพราะว่าไม่รู้เพราะแห้งเพราะอะไรเนาะนะ วันนี้พามาดูแม่น้ำแม่น้ำหลังบ้านเราแห้งหมดแล้ว นะคะแห้งไม่มีอะไรแล้วเนาะแห้งหมดก็จะได้ยินเสียงค่ะ น้อง แม่น้ำของเราก็เหลือเท่านี้นะคะเหลือเท่านี้นะ <laughs> ก็จะเหลือประมาณนี้เหลือแค่นี้ไม่มีแล้วแห้งหมดแล้ว <laughs> แห้งแห้งหมดแล้วนะคะหมดจริงๆนะเพราะว่าไม่รู้เพราะแห้งเพราะอะไรเนาะนะ <laughs> นะคะก็นี่นะคะก็จะนี่เห็นไหมมันเหลือแค่นี้มาดูบรรยากาศ